เรียกคุณพี่แล้วกัน
คุณพี่นะฮะ
คุณพี่
คุณยายแล้วเหรอฮะ
คุณยาย หน้าไม่ได้นะคะคุณยายไม่ได้ค่ะ
ได้ไม่ได้ ครับ
ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
โอ้โห คนเราพูดความจริงกันดีมากเลยนะครับผม
อืม จริง คุณป้าแล้วกัน
คุณป้าดีกว่า คุณป้านะครับ วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับ Jazz in the World Heritage
ใช่ ค่ะ โอ้เป๊ะเวอร์
โอ้โห ท่องมาสามวันแล้วนะครับผม
<laughs>
Jazz
เป๊ะเวอร์จริงๆ
ในดวงใจของเรานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราเองก็ได้มีโอกาสมาร้องเพลงนะครับเพลงต่างๆ
ค่ะ
ก็วันนี้มีเพลงมาเยอะมากมายเลย แล้วก็จะมีโอกาสได้ร้องเพลงแบบว่าเพลงของเราเองบ้าง
ใช
แล้วก็จะมีแบบว่าเดี๋ยวหายไปบ้าง
่ อืม
แล้วเดี๋ยวกลับมาบ้าง
ใช่อย่างเดี๋ยว
นะครับผม
เดี๋ยวแก้มอาจจะหายไปยาวเลย
ใช่ครับ
กลับมาอีกที ก็ต้องอยู่นะคะทุกคน
ครับผม คือรับรองว่ากลับมาเนี่ย อยู่กันจนจบงานแน่นอน
อ่า
นะครับผม แต่ว่าต่อไปเป็นนักร้องที่ต้องบอกว่าเอ่อเป็นความภาคภูมิใจของเรา
มากจริง
เป็นศิลปินที่น้ำหนักเยอะที่สุดในสี่โพธิ์ดำนะครับ
ๆ เดี๋ยว
รู้เหรอว่าใคร
<laughs>
ตั้มอะฮะ
อุ๊ยทำไม
เอ้ยตอนนี้ก็มาเหมือนกันนะตอนนี้ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็ไม่แน่นะ แต่ตอนนี้เราน้ำหนักลดลงแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะ
ใช่ใช่ครับผม ผมก็นิดนึงฮะครับผม
ลดลงแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นครับผม
<laughs> ไม่ก่อนอื่นอยากจะทราบว่าได้ติดตามรายการสี่โพธิ์ดำไหมคะ
อ่า เอาขอเสียงแฟนรายการสี่โพธิ์ดำหน่อยแล้ว
โอ
โอ้โห
้
น่ารักมากอ่าด้านนี้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีนะครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ทักทายทักทายนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงเพราะให้ฟังเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับผมร้องเพลงไหนได้ก็ช่วยกันร้องได้เลย
ช่วยกันร้องได้เลยวันนี้เต็มที่นะคะ
นะครับผม ครับ
ตอนนี้พี่ว่าน้องพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ยืนรอนานแล้วไขมันละลายแล้ว ขอเสียงกับน้องโด